สวัสดีครับพบกันกับข้างทางเจ็ดแปดแปดครับผม ครับอันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับฝากยกนิ้วให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเนาะกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ ไว้ใจกันเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณเสียนุพี่นุพี่เก๋พี่บี้พี่เกิดนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งก็กราบขอบพระคุณนะครับเนาะลูกค้าลูกทุกคนทุกท่านทุกครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนผมนะครับอันนี้ก็เบอร์ติดต่อผมนะครับอันนี้ก็ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สอง หก สี่ หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ ก็หรือ ไอ้คลิกลิงก์ด้านใต้นะครับมีลิงก์ให้ด้านใต้นะครับคลิกลิงก์ด้านใต้กันเข้ามานะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับเนี่ยที่หน้าจอเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็อันนี้ไลน์ผมนะครับไลน์ผมชื่อประมาณนี้นะครับอาจจะผิดเพี้ยนกันไปบ้างนะครับเนาะ <laughs> แต่ชื่อนี้ชื่อนี้นะครับเนาะชื่อนี้ชื่อไลน์นี้เลยอันนี้ก็หมายเลขบัญชีสองหมายเลขนี้เท่านั้นนะครับสองหมายเลขนะครับก็จะมีสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ ก็ชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีนะครับชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับชื่อเจ้าของบัญชี นะครับไม่มี ยัง ตอนนี้ยังไม่ไม่มีชื่ออื่นนามสกุลอื่นนะครับเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับเนาะ ก็ อันดับแรกนะครับนี่อันนี้ อันนี้นะครับเป็น สีผึ้งนะครับแม่ธรณีเรียกลาภนะครับสำนักลงสวรรค์นะครับซึ่งบางคนบางท่านติดตามผมนะครับแล้วก็รู้จักครูบาอาจารย์ อาจารย์ ท่านนี้นะครับก็ได้บูชาไปนะครับถามว่า ใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับอันนี้อาจจะ พี่ๆอาจจะไม่รู้จักนะครับอันนี้ เป็นสีผึ้งนะครับแม่ธรณีเรียกลาภนะครับนี่ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับปลุกเสก ปลุกเสกประมาณ สองเดือนกว่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนับเลิกนับยามของแม่ธรณีนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับจนครบรอบ เขาเรียกว่ารอบเลิกยามอีกทีนึงนะครับก็เป็นเวลาประมาณสองเดือนเกือบครึ่งนะครับ <laughs> ก็เป็นเวลานะครับมันมันเป็นกำหนดเขาเรียกว่าอะไรนะดูกำหนดดูกำหนดตามตำราครูบาอาจารย์เก่าสมัยก่อนก็คือตามตำราเป็นเขาเรียกว่าแบบ เหมือนอะไรนะเป็นข้างขึ้นข้างแรมอะไรเงี้ยนะครับเนาะขึ้นขึ้น อะไรเงี้ยนะครับเนาะเป็นขึ้นหกค่ำเจ็ดค่ำอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ ตกด้วยเดือนแปดอะไรเงี้ยนะครับเนาะเกี่ยวกับเงินทองโชคลาภนะครับแล้วก็เลขแม่ธรณี นี่ครับอันนี้ก็เป็นยันยันนี่เขาเรียกว่าเป็น เห็นกันบ่ สะท้อนไฟเลี่ยมๆเนาะ <laughs> สะท้อนไฟเลี่ยมๆไม่เป็นยันเขียนคำว่ารวยนะครับเนาะนี่เขียนคำว่ารวยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นยันแม่ธรณีนะครับ เป็นยันแม่ธรณีนี่ นี่ครับแม่ธรณีเรียกลาภสำนักดงสวรรค์ สำหรับใครที่ได้ไปนะครับก็มีเดี๋ยววันหลังผมจะเอาประสบการณ์มาให้ดูนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ออกจนถึง ปัจจุบันนะครับเพราะว่า ขนาดยังไม่ออกก็มีประสบการณ์นะพี่นะครับเนาะเพราะว่าเขาบนไว้นะครับเนาะ อันดับแรกนะครับเนาะก็คือเปิดตลับมาปุ๊บนะครับแล้วก็ขอพรพระแม่ธรณีนะครับแม่ธรณีเรียกลาภนะครับเนาะก็ขอตาม สไตล์เรานะครับพูดในวัดสาธุนะครับขอแม่ขอแม่บารมีนะครับขอไอ้แม่ธรณีนะครับ บารมีแม่ธรณี ก็ขอไปนะครับขอให้มา หนุนนำค้ำชูลูกหลานอะไรเงี้ยให้ค้าขายนะครับให้หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองนะครับเนาะหยิบจับอะไรค้าขายง่ายอะไรเงี้ยมีโชคมีลาภนะครับเนาะถ้าลูก สมมุติว่าสาธุให้พรุ่งนี้เงินเข้า ห้าพัน บาทนะครับถ้าสมมุติจะบนนะบนก็ได้ไม่บนก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเออพรุ่งนี้ให้เงินเข้า ห้าพัน บาทถ้าเข้าครบ ห้าพัน บาทปุ๊บ ลูกจะถวายนะครับก็คือ ของแก้บนแล้วก็ เราจะบนก็ได้ไม่บนก็ได้ถ้าเราบนก็จะเป็นเขาเรียกว่าขนมหวานครับพวกขนมไทยอ่ะทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรเงี้ยนะครับเนาะขนมชั้นอะไรเงี้ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าขนมหวานนะครับเนาะสักอย่างต่ำต้อง สาม สามอย่างขึ้นไปนะครับเนาะจุดธูปสิบหกดอกนะครับสิบ สิบหกดอกนะครับเนาะบูชาท่านนะครับเนาะแต่ว่าสีผึ้งนี้ที่สำคัญก็คือต้องใช้นะไม่ใช่ให้บูชานะครับไม่ไม่ใช่ว่าให้จะพกติดตัวนะครับต้องใช้นะครับการใช้นะครับก็คือเวลาใช้เปิดฝาอธิษฐานเสร็จ เอานิ้วชี้หรือนิ้วไหนก็ได้นะครับเนาะ ทาเอาแตะเอาแตะสีผึ้งแล้วก็ทาปะและทาริมฝีปากนะครับทาริมฝีปากเสร็จปั๊บก็มาทามือสองข้างนะครับทามือทาเข้านะทาเข้าอย่างนี้ทาเข้าตัวปั๊บทาเข้าตัว ทาเข้าตัวสองข้างปั๊บนะครับแล้วก็ไปเอามือเนี่ยไปลูบไปหยิบจับสิ่งของที่เราจะขายนะครับเนาะหรือสิ่งของที่เราจะ ต้องการนะครับให้ออกอะไรเงี้ยนะครับเนาะหรือบางคนอยากขายที่ขายทางขายไม่ออกก็ขอแม่ธรขอแม่ธรณีเสร็จนะครับแล้วก็ไป ขอสีผึ้งเสร็จเราก็ไปเลี้ยงตรง สถานที่ด้วยนะครับเลี้ยงสถานที่ตรงตรงที่ที่เราอยากจะขายนะครับเนาะที่เราอยากอยากจะขายนะครับเนาะก็แล้วก็เอามือเนี่ยเอาไอ้แต้มสีผึ้งเสร็จเนี่ยเราก็ไปจับไปลูบกับไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าโฉนดที่ดินก็ได้นะครับเนาะนี่ครับก็จะเป็นขายที่บ้านบางคนขายไอ้อะไรนะขายเกี่ยวกับไอ้ บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ลองไปดูลองใช้ดูนะครับบางคนเปิด เต็นท์รถนะครับก็เอานี่ไปใช้ ก็ขายได้นะครับขายได้นะครับขายดีขายได้เขาก็เขาก็ทำแบบนี้แหละเอารูปเอารูปริมฝีปากเสร็จก็เอาไปแตะแล้วก็ไปรูปรถนะครับเนาะเห็นว่า ล่าสุดก็ขายได้ห้าคันรวดนะครับเนาะเกือบหมดเต็นท์นะครับต้องได้หารถมาใหม่เลยนะครับ <laughs> ขนาดเมียฝรั่งนะเนี่ย <laughs> เมียฝรั่งนะนี่ครับนี่ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ สี่เก้าเก้านะครับพร้อมส่งนะครับเนาะถ้าใครอยากไปลองไปใช้ดูนะครับก็สี่เก้าเก้าพร้อมส่งก็ตลับใหญ่เติบอยู่นะครับใหญ่เติบอยู่ก็ถ้าเทียบกับ เอาสีผึ้งหลวงพ่อผมเอาวางไว้ใส่เนาะ ถ้าเทียบกับ สีผึ้งหลวงพ่อก็ตลับ ใกล้ๆกันนะครับเนาะอันนี้จะใหญ่กว่านะครับเดี๋ยวหาเหรียญเออเหรียญเอาแทกกับเหรียญเนาะเอาแทกกับเหรียญนี้ครับประมาณเหรียญสิบเนาะประมาณเหรียญสิบนี่ครับประมาณเหรียญสิบนี่ครับความหนาเห็นไหมความหนา นี่ครับ เต็มเต็มนะครับสีผึ้งเต็มเต็มอันนี้เอาไปใช้นะครับไม่ได้พกติดตัวอาจารย์บอกนะครับอาจารย์ไลน์บอกนะครับเนาะสำหรับใครที่ได้ไปนะครับอาจจะฝอยให้ฟังโดนหน่อยนะครับเนาะก็แล้วแต่ใครที่อันนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือทำมาไม่เยอะนะพี่ทำมาไม่เยอะทำมาแค่ ประมาณ หม้อหนึ่งมันเป็นมวลสารที่ที่เอามารวมกันมันมันจะหม้อหม้อแกงเล็กๆครับหม้อแกงเล็กๆ หม้อแกงเล็กๆครับเนาะก็เต็มหม้อแกงนั้นได้ประมาณสามร้อย สิบ สิบหกหรือสิบสองตลับนะครับก็ตอนนี้เหลือแค่อยู่สำนักแค่ไม่ไม่ไม่ถึงห้าสิบตลับแล้วนะครับเพราะเมื่อเช้าก็มีคนไปเอาอีกนะครับนี่ครับก็ ถ้าใครอยากสนใจก็รีบ ทักมานะครับเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์ให้ว่าเหลือกี่ตลับนะครับเนาะว่าจะเหลือว่าจะหมดหรือยังนะครับเพราะว่าของอาจารย์นี่ก็ถือว่าแรงนะครับใช้ง่ายใช้ดีนะครับสายเมตตานะครับเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่ ใครจะสนใจเนาะ มาอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาของหลวงปู่ศิลาให้ดูก่อนนะครับอันนี้จะเป็น แช่น้ำมนต์นะครับเป็นจะเป็น เขาเรียกว่า แช่น้ำมนต์ทั้งสองนะครับแช่น้ำมนต์คือ มีแปดร้อยองค์นะครับแช่เก้าวันเก้าคืนนะครับแต่แต่ถามว่าแช่เก้าวันเก้าคืนเนี่ย เขาจะเอาแบบตอนนั้นเขาสุ่มนะครับเขาสุ่มบล็อกกรรมการกับบล็อกธรรมดานะครับสุ่มเข้าไปแช่นะครับซึ่งตอนนี้ผมมีสองบล็อกสองบล็อกอยู่ด้วยกันก็คือบล็อกกรรมการกับบล็อกธรรมดานะครับผมก็จะให้ดูว่าบล็อกกรรมการกับบล็อกธรรมดา แตกต่างกันแบบไหนนะครับ บล็อกกรรมการก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือตรงนี้ นี่ครับมีกำไลนะครับมีกำไลแขนกำไลขานะครับนี่เห็นไหมบล็อกกรรมการกำไลขาจะชัดเจนนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูบล็อกธรรมดา นี่ครับบล็อกธรรมดาจะไม่มีเห็นไหมบล็อกธรรมดาจะไม่มีกำไลแขนไอ้กำไลขานี่ครับชัดเจนเลยนี่เห็นไหมกำไลจะไม่มีนะครับบล็อกธรรมดากับบล็อก จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับจะแตกต่างกันไม่เยอะนะครับนี่ก็จะใกล้เคียงกัน นี่บล็อก กรรมการก็จะราคาก็จะสูงไปอีกหน่อยนึงนะครับก็ เพิ่มเงินแค่ไม่กี่บาทนะครับเนาะบล็อกกรรมการสำหรับบล็อกกรรมการนะครับ อันนี้ก็จะมีเกษานะครับมีจีวรมีจานมือนะครับมีเม็ดเขาเรียกว่าเม็ด เม็ดข้าวก้นบาทหลวงปู่นะครับนี่ เม็ดข้าวก้นบาทหลวงปู่ อันนี้เม็ดข้าวก้นบาทตั้งแต่ปีหก หกสี่หกห้านะครับนี่ครับเนาะหกสี่หกห้านะครับเพราะพระองค์เนี้ยผม ผมรู้แหล่งที่มานะครับหนึ่งแหล่งที่มานี่ คือ เขาอยู่ ทาง เขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับแล้วเขาก็เข้าถึงหลวงปู่นะครับเข้าถึงหลวงปู่แล้วก็เป็นลายมือหลวงปู่ด้วยนะครับมีเกศามี จีวรเห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ มีใจจานหมึกทองหลวงปู่นะครับ นี่ครับแต่พอดีเม็ดเม็ดข้าวมัน มัน หลุดออกนะครับมันดูดออกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเราไปเลี่ยมกรอบถ้าเราไปเลี่ยมกรอบก็อันนี้ได้อยู่นะครับติดได้อยู่เพราะว่าผมผมไม่อยากหยอดกาวนะครับเนาะถ้าหยอดกาวไปปุ๊บเนี่ยมันจะอันนี้นะครับเนาะ <laughs> มันจะไอ เขาเรียกว่ามันจะทำให้เนื้อพระเสียนะครับอันนี้ไม่ได้หยอดกาวนะครับมันก็เลยหลุดง่ายเห็นไหมนี่ครับ เราใช้เทคนิค เห็นไหมนี่ครับไม่ได้ หยอดกาวนะไม่ได้ติดกาวนะครับนี่นี่ครับเขาไม่ได้ติดกาวนะนี่เห็นไหม นี่ครับ มันเป็นข้าวคล้ายๆข้าวเหนียวเนาะคล้ายๆเขาเอาน้ำแต้มๆแล้วก็ติดอะไรเงี้ยนะครับเนาะมันก็เลยหลุดมันก็เลยหลุดง่ายนะครับ <laughs> นี่ ครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับก็ถ้าถ้าไม่แช่น้ำมนต์เขาก็เล่นกันประมาณ สองพัน สองพัน ต้นๆแล้วนะครับเนาะผมบอกตรงเลยนะครับสำหรับปิดตา ปลดหนี้นะครับ เป็นพระยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ราคาไม่สูงนะครับก็ถามว่าเป็นพระหลักไหมนะครับก็ บางคนก็ว่าพระหลักนะพี่บางคนก็ว่าหลักบางคนก็ว่าเป็นย่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็มีเขาเรียกว่าเล่นหากันเรื่อยๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งแช่น้ำมนต์เนี่ยมีแค่แปดร้อยองค์นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็มีข้าวก้นบาทมีจีวรมีเกศาหลวงปู่นะครับนี่ นี่เห็นไหม สวยๆครับอันนี้บล็อกกรรมการนะครับบล็อกกรรมการ บล็อกกรรมการ เห็นไหม สวยๆครับ แช่น้ำมนต์มันก็จะออกขาวๆหน่อยนึงนี่ครับตามธรรมชาติของไอ การแช่นะครับ นี่ ก็ถามบางคนถามว่า มันมีกล่องไหมนะครับ ก็คือแต่บล็อกกรรมการไม่มีกล่องนะบล็อกกรรมการไม่มีกล่องนะครับเนาะก็คือณตอนช่วงแรกอะที่พระออกอะ กล่องมันเขาไม่ส่งมานะครับเขายังไม่ได้มานะครับพระออกจะมีเป็นซองเป็นปี้น้อยๆนะครับเป็นปี้เล็กๆนะครับเนาะเพราะผมช่วงในยุคนั้นผมก็ผมก็ ทันนะครับเพราะว่าผมก็ติดตามไอ เขาเรียกว่าเข้าวงการของหลวงปู่ประมาณปีหกสองนะครับเนาะหลังถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงสงกรานต์ช่วงเนี้ยปีหกของปีหกสองนะครับเหรียญเหนือดวงนี่ผมผมไม่ได้นะครับผมไม่รู้ข่าวว่าท่านแจกอยู่วัดเนาะ <laughs> เพราะร้อยเอ็ดกับขอนแก่นในช่วงตอนนั้นนี่ผมก็ถือว่าไกลอยู่เพราะว่า มัน มัน ยังไม่สะดวกเรื่องการเดินทางนะครับเนาะผมก็ถือว่าไกลสำหรับผมอยู่นะครับเนาะก็ ช่วงพระนี่ออกเนี่ยครับเขาจะมีซองเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือพระผงไอ เหนือดวงนะครับกับ ปิดตาปลดหนี้นะครับแล้วก็มาพอมาทีหลังนะครับเนาะพอมาทีหลังก็ จะมีกล่องนะครับพอกล่องมาเขาก็บรรจุใส่กล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดา นะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อช็อกโกแลตเนื้อไอ ไม้ตะเคียนเนาะนะครับก็ได้มาทีหลังกับไอแช่น้ำมนต์นะครับก็มาใส่กล่องทีหลังนะครับนี่บางบางองค์ก็มีกล่องมั่งบางองค์ก็ไม่มีกล่องนะครับนี่ครับเนาะบางคนถามเข้ามา สำหรับพระฝากแบ่งปันนะครับอันนี้เป็นสมิงเนื้อดวงนะครับนี่เป็นสมิงเนื้อดวงนี่ครับโอ้นี่อันนี้นี่ ถ้ายังอยู่นี่ผมขอถ้ายังอยู่ถึงกันยานี่เดี๋ยวผมขอยืมเจ้าของพระนะครับไปลงประกวดนะครับก็ถือว่าสวยนะครับนี่เลี่ยม ผิวผมไม่แน่ใจว่าเลี่ยมกรอบไปแล้วเขา จะ ให้ลงประกวดหรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> นี่ ก็ถือว่าสวยนะครับนี่เลี่ยมผิวเลี่ยมเก็บผิวนะครับเป็นเนื้อซาตินนะครับทองแดงซาตินนี่ครับ ถือว่าสวยนะครับ สมิงเนื้อดวงของหลวงพ่อนะครับซึ่งต่างประเทศนี่ฝรั่งงงนะพี่ฝรั่งยิงกันนี่กลางปั๊มนี่งงนะพี่รุ่นเนี้ยเนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับนี่รุ่นนี้เลย สมิงเนื้อดวงก็อันนี้เป็นเพิ่มตบะบารมีนะครับหันหน้าถ้าหันหน้าออกนะครับคุมลูกน้องนะครับมีมียศใครมียศมีตำแหน่งนะครับก็หันอันหน้านี่ออกนะครับหรือว่า เข้าหาเจ้านายนะครับเข้าหาเจ้านายก็หันหน้าออกก็ได้นะครับหรือหรือไม่ก็เอาฝั่งนี้ออกก็ได้นะครับเข้าหาเจ้านายเจรจานะครับเวลาคุยเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยนะครับเนาะถ้า คุยกับ เขาเรียกว่าคุยกับ ผู้บริหารอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็หันหน้าออกนะครับ แต่ว่าถ้าคุยกับลูกค้าให้หันหลังก็ได้นะครับ หันหลังฝั่งฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนาะให้หันหลังออกก็ได้นะครับเนาะเพื่อเป็นการดูอันนี้ถ้าดูเอาฝั่งนี้นะมันจะเพิ่มตบะบารมีมันจะดูเข้มขลังเกินไปนะครับ <laughs> มันจะดูโหดเกินไปนะครับนี่ครับป้องกันได้ด้านหลังก็เป็นเสือ ตัวนี้เลิกสักก่อนหมู่เลยนะครับ เลิกสักก่อนหมู่เลย อันนี้ตัวขี้ดื้อที่สุดนะครับ นี่ครับ ขนาดหลวงพ่อก็ยังเลิกสักนะพี่ลองคิดดูขนาดต้นตำรับยังเลิกสักนะพี่ ก็ลองคิดดูว่าตัวนี้มันจะขี้ดื้อขนาดไหนนี่ครับ แล้วก็มียันเหนือดวงหนุนดวงนะครับ ยันค้ำดวงนะครับ เสือตัวนี้หลวงพ่อเอามาใช้ใส่นี่หลวงพ่อบอกว่า เป็นเสือ ที่ว่า ลงยากนะครับปราบเขาเรียกว่าอะไร ปราบลงยากนะครับเนาะขี้ดื้อสุดนะครับ เพราะว่าเวลาเอามาค้ำดวงหนุนดวงเนี่ยเวลาเราดวงตกเนี่ย เสือตัวนี้จะด้วยคำเขาจะเรียกเขาเรียกว่าจะค้ำดวงหนุนดวงเรานะครับ ไม่ให้ตกไม่ให้ร่วงให้ง่าย ๆนะครับ ให้แบบลงยากๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ นี่ รุ่นนี้ ก็ใช้เหนียวก็ได้ใช้เมตตาก็ดีพี่นี่ครับค้ำดวงหนุนดวงนะครับ ค้าขายก็ได้ใส่ค้าขายก็เอาฝั่งเนี้ยห้อยก็ได้นะครับ ออกตลอดเวลาอะไรเงี้ยห้อยค้าขายมันจะดูอ่อนโยนหน่อยนึงนะครับ <laughs> พอปิดร้านปุ๊บนะครับ เราก็หันฝั่งนี้มานะครับ เพิ่มตบะบารมีนะครับ เพื่อบางทีโจรเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับเนาะหรือว่าใครปองร้ายนะครับ ก็จะได้เห็นตบะบารมี จะได้ป้องกันนะครับ จะได้เขาจะได้เกรงกลัวนะครับ เกรงใจเกรงขามเรานะครับนี่ อันนี้ก็สนใจก็ทักมานะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับหนึ่งพันห้าร้อยพร้อมส่ง อันนี้ สมิงเนื้อดวงนะครับ สมิงเนื้อดวงก็เหมือนกันนะครับ เป็นเสือตัวที่สามกับตัวที่สี่นะครับ นี่ ตัวที่สามไอ้ตัว ตัวที่สี่นะครับ กับ ตัวขี้ดื้อนะครับ นี่ ซึ่งเป็นตัวตัวที่สามแต่ว่ามีหัวนะครับ แต่ตัวที่สามนี่ จะไม่มีหัวนะ ถ้าถ้าสักกันนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มีหัวนี่น้อยคนมากนะครับ ในยุคปีห้าห้าสามห้าสี่เนี่ยครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเลิกสักปี ปีห้าสี่ห้าห้ามั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลิกสักนะครับ สักสักอยู่ขอนแก่นแค่ไม่กี่ปีเองนะครับ สักแล้วก็เลิกสักไปนะครับ เสือตัวเนี้ยนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับ เนื้อสัตตะ สัตตะโลหะ หมายเลขหมายเลขอยู่ไสเนาะ หาหมายเลขแป๊บเออนี่นี่ <laughs> วันนี้หาหมายเลข อันนี้เลขเจ็ดหกสี่นะครับเจ็ดหกสี่เนื้อสัตตะนะครับ เนื้อสัตตะ อันนี้ผมเปิดแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแปดร้อยบาทพร้อมส่ง เนื้อสัตตะเนื้อสัตตะ สวยๆครับ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด คลิปเสียงอาจจะ อาจจะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเรื่องเรื่องเสียงนะครับอาจจะเบาลงนะครับเพราะว่ามัน แอปตัดต่อผมเนี่ยมันเริ่มคิดตังค์แล้วนะครับเนาะมันเริ่มจำกัดต่อเดือนครับมันเริ่มจำกัดต่อเดือนว่า ปรับแต่งได้แค่ครั้ง เท่านั้นเท่านี้นะครับต่อเดือนนะครับเนาะก็อาจจะมี เสียงเบามั่งอะไรบ้างเนาะครับเนาะเพราะว่ามันมันมันบางทีมันแอปมันใช้ไม่ได้นะครับ คลิปตัดต่อแอปตัดต่อเดี๋ยวผมกำลังหาแอปใหม่อยู่นะครับเพื่อปรับเสียงให้มัน ให้มันชัดเจนขึ้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้หนึ่งสองศูนย์ นะครับเป็นเนื้อสัตตะหน้ากากนะครับนี่ครับอันนี้ถ้าจะไม่ผิดสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนี่ยสร้างน้อยนะครับอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับนี่ครับใส่คำดวงหนุนดวงก็ได้นะครับเนาะล่าสุดนี่ ไต้หวันนะครับ ไต้หวันนี่ ไอ เขาอยากได้สองร้อยเหรียญนะครับผมหาให้เขาได้แค่ห้าสิบเหรียญเองนะครับเนาะ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญผมโยนให้คนอื่นนะครับเนาะก็เสียดายอยู่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นจำนวนไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับเห็นไต้หวันเขาไปนะครับเขาว่าไปหนุนดวงค้ำดวงนะครับเขามีประสบการณ์นะครับเขามีประสบการณ์อยู่ไต้หวันเอ้ย เออไต้หวันไต้หวันครับไต้หวัน นะครับเขามีประสบการณ์นะครับเนาะเขาก็เลยต้องการเอาไปปล่อยต่อนะครับเอาไปปล่อยต่อ สองร้อยเหรียญนะครับเนาะเฉพาะ ลูกค้าที่รออยู่นี่เขาว่าเกือบเกือบร้อยแล้วนะครับเนาะที่เหลือเขาหาไปเผื่อไว้อีกนะครับเนาะรุ่นเนี้ยนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์นะครับเนาะเหตุการณ์บางอย่างนะครับ <laughs> เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายกันนี่แหละนะครับเนาะก็ห้อยเหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็บางคนค้าขายนะครับเอาไปตั้งอยู่ร้านนะครับเนาะก็คือ เขาเรียกว่าคนที่มาปล้นนะครับตกใจ นะครับตกใจเหรียญอันนี้แล้วก็เห็นว่าหนีออกจากร้านไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตกใจแบบไหนนะครับเพราะว่าที่ตกใจเหรียญอันนี้ก็คือคนห้อยเหรียญเนี่ย เขายืนเขายืน เขายืนยกมือเฉยนะครับเนาะแล้วก็ไอ้โจรเนี่ยเห็นแบบ เขาเขาเห็นเห็นเขาว่าหน้าเวอร์ๆนะครับแล้วก็วิ่งออกจากร้านไปอันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับมันมันอยู่ไต้หวันเนาะมันไม่ได้อยู่ไทยนะครับ นี่ครับเหรียญรุ่นเนี้ยนะครับเนาะแต่เขาห้อยทองแดงนะครับเขาห้อยทองแดงนะครับเนาะก็ไม่แน่ราคาก็อันนี้ก็ประกวดนะอันนี้เห็นเขาว่าจะเอาเข้าประกวดอยู่นะครับในเดือนกันยา ทุกเนื้อครับทุกเนื้อทุกเนื้อนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะอาจจะยืมของพี่เขาไปประกวดเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินราคาจองน่าจะ สองพัน กว่าบาทนี่ครับเนาะสองเก้าเก้าหรือเท่าไหร่เนี่ยครับผมจำไม่ผิดนะครับรุ่นเนี้ย นี่ครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับสวยๆพระนอนกล่องนอนซีนครับประกวดยังไงก็มีโอกาสได้แชมป์นะครับเนาะพระนอนกล่องนอนซีนนะครับถ้าไม่โดน ถ้าไม่ตกไม่หล่นอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ยังมีโอกาสได้แชมป์นี่ครับสองโอ้สองเจ็ดสองนะครับเลขสวยครับเลขสวย นี่ สองเจ็ดสอง มีโค้ดมีหมายเลขนะครับเนาะนี่ เสือหางงอนี่ก็เกี่ยวกับค้าขายนะครับเนาะเกาะเขาเรียกเกาะเกี่ยว เงินเกี่ยวทรัพย์นะครับหลวงพ่อบอกนะครับนี่ เสือหัวขาดนี่เขาเปรียบเสมือนเสืออมตะนะครับแม้แม้แต่โดนตัดหัวนะครับแม้แต่โดน ถอดหัวออกไปแล้วไม่มีหัวไร้เสียนนะครับก็ยังดำรงชีพอยู่ต่อได้นะครับเนาะก็เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเปรียบเสมือนกับ ความเป็นอมตะนะครับของเสือตัวนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาเรียกว่ามนต์ เขาเรียกอะไรพุทธคุณนะครับก็เสื่อมลงยากนะครับเนาะก็ไม่มีวันเสื่อมอะไรเงี้ยนะครับเนาะเสือไม่มีวันตายนะครับก็เหมือนพุทธคุณไม่มีวันเสื่อมนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับเนาะ ตอนนี้มีอีกเหรียญหนึ่ง จะโชว์เหรียญนี้ก่อน ราคาจองถ้าจำไม่ผิดสองเก้าเก้านะครับ ราคาจองนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสองเก้าเก้า อันนี้หมายเลข สองแปดหกนะครับสองแปดหก นี่ครับสวยๆ ตัวยันชัดเจนนะครับอักขระอักขระชัดเจนนะครับเหรียญรุ่นเนี้ย ยังไม่มีปลอมนะครับเหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ แต่แต่แต่ไอ้น้องแกมาแล้วนะพี่น้องแก น้องแกนะครับเออเหรียญแรกรุ่นแรกน้องแกนี่มีมีปลอมแล้วนะพี่ระวังกันด้วยนะครับเหรียญรุ่นแรกน้องแกนี่มีมีปลอมมาแล้วนะครับเนาะระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วยนะครับความแตกต่างมีอยู่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้าผมมี รูปมีภาพผมเอามาให้ดูนะครับเพราะว่าเหรียญน้องแกเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยราคากำลังขึ้นนะครับราคากำลังขึ้นเพราะว่าเขาประกวดล่าสุดในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาประกวดไปแล้วนะครับ เขาประกวดไปแล้วนะครับก็ราคาสเต็ปราคาขึ้นอีกแล้วก็อันนี้มีขึ้นรอบสองอีกนะครับเนาะมีขึ้นรอบสองอีกนะครับ นี่เหรียญน้องแกเนี่ยครับกำลังจะขึ้นเหรียญสวยๆนี่ราคาเดี๋ยวนี้นี่ สามสี่พันก็เอามาอยู่แล้วนะครับเหรียญสวยๆนะครับเนาะเหรียญสวยๆนี่ก็เห็นสเต็ปกำลังขึ้นอีกคนกำลังตามหาตอนนี้ เหรียญทองคำเหรียญเงินเหรียญอะไรที่ใครที่เขาถืออยู่นี่กำลังเอาออกมาโชว์กันอุตลุดนะครับ <laughs> ว่างานประกวดนะครับเนาะเขาจะเอามาประกวดกันนะครับ นี่ครับอันนี้ลงยาแดงนะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับราคาอาจจะไปอีกนะครับนี่เนื้อเงิน สนใจก็ทักมาครับเนาะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับเนาะมีเท่านี้ <laughs> ก็อันนี้ถ้าใครอยากติดต่อสอบถามผมนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สอง หก สี่ หก เก้า ครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ อันนี้ก็ แอดไลน์ก็สแกน คิว อาร์ Code คลิกลิงก์ด้านใต้ก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกนะครับโหลดแอปเขียวโหลดแอปเขียวมาเสร็จเรียบร้อยนะครับแอปเขียวโหลดมาเสร็จเรียบร้อยก็คลิกลิงก์ด้านใต้มาได้นะครับคลิกลิงก์ มาได้เลยนะครับมันก็จะตรงตรงเข้าไปเลยนะครับเนาะก็ติดต่อสอบถามแคปหน้าจอนะครับส่งรูปส่งอะไรมานะครับเนาะพระคลิปเก่าๆนะครับอาจจะอยู่หรือยังไงก็ลองติดต่อทักมานะครับแต่ที่แน่ๆราคาพระจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนกันนะครับราคาพระจะแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงแต่ละเวลานะครับเนาะอาจจะมีถูกมีแพงกันบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับเนาะแต่ละจังหวะมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านครับ